จากนี้พบกับศิลปินวัยรุ่นในทีมงานนะครับซ้ายมือครับชุดสีเหลืองครับน้องตัว ขวามือครับ น้องเพชรนะครับ นี่คือศิลปินวัยรุ่นในทีมงานของสอนราม สำหรับคืนวันที่8ที่พี่น้องมีโอกาสก็ไปชมสอนรามนะครับ หลังตลาดประตูน้ำครับพี่น้องใกล้กับวงเวียนใหญ่ครับเขตเพชรบุรีครับพี่น้องคืนวันที่8ที่จะถึงนี้ครับ คืนวันที่7ไปอยู่อำเภอเมืองคงนะครับนนจังหวัดนครราชสีมาแล้วคืนวันที่8นี่ก็มาอยู่หลังตลาดประตูน้ำ เดี๋ยวปอประตูน้ำเป็นผู้จัดหาครับพี่น้อง พร้อมด้วยน้องบอลครับ
นะกองโจรผู้ค้ำจุน ในนามของคุณ พินาศ เราในนาม หัวฟ้าฟาด
ขอบคุณครับมอบรางวัลหลังเวทีกับน้องตัวครับ
ได้ ยึดอำนาจสารต่อ
ผมนี่คุม ลูกน้อง นี่เป็น ถึงสอง หัวหน้า ผมนี้เป็นโจร ปล้นฆ่า ออกมา รักษาแนวนอน
ผมเป็นโจรใจร้าย มีเจ้านายชุบเลี้ยง ผมชอบทำงานเสี่ยง ไม่เคยคิดเลี่ยงคิดท้อ ถ้าเป็นสุนัข ที่ดี มันก็ ต้องมี ปอกคอ
นี่เพื่อน เรามาอยู่ในซ่องโจรพวกเราเนี่ยเป็นโจร
ทำไมเพื่อน
ใช่
มีคุณพี่นาฏเนี่ยคอยเป็น อยู่เบื้องหลังตลอด
ใช่ พวกเราทั้งสามคนมีคุณวินาศคอยเป็นคนหนุนหลังแต่ทุกวันนี้คุณวินาศไม่เคยมาหาเราไม่มีงานการให้ทำ
ขอลูก
เฮ้ย มาพอดีเลยกำลังพูด
ไอ้ฟ้าฟาดฟ้านองฟ้าลั่น
ยังไงลูกพี่
ที่กูมาในวันนี้
เด็กครับขอบคุณ
ว่ายังไงพี่
ไปรับรางวัลก่อนไป
ครับมอบรางวัลให้กับน้องเพชรครับพรุ่งนี้วันเกิดน้องเพชรนะครับดีพอดีไม่มีงานด้วย ใครให้ตอนนี้ก็ให้เลยครับขอบคุณสำหรับพี่น้องที่มาจากอำเภอบ้านนานครนายกครับมอบรางวัลให้กับน้องตัวนะครับ ก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ
ครับผมครับ ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับบอกรางวัลให้กับน้องบอลโอ้โหได้รางวัลเยอะเลยบอล
วันนี้พี่มามีธุระอะไรพี่
ที่กูมาในวันนี้
พวกท่าน
ต้องการให้พวกมึงทั้งหมดทำงานให้กูซะหน่อยวะ
พระเจ้าพระองค์
กูบอกไว้ก่อนเลยนะถ้าหากงานนี้ทำสำเร็จแล้วก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโตด้วยกัน
จริงหรือเปล่าพี่
จริงดิวะ
แล้วมันคืองานอะไรอ่ะ
มึงไปรับรางวัลก่อน
ดูแล้วจะไม่ไปปล้นแล้วพี่มีรางวัลกินแล้ว
แม่กูเขาหลงอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจครับ
รถมันติด
มันมายากไงมันมายาก
รถมันติดอยู่
กูมีงานให้มึงทำ
เอามีคนฝากมา คนฝากมา
พระเจ้าพระองค์
ขอบคุณนะครับ
กูมา
ไหนบอกว่าแม่ไม่มา
บอกรางวัลกับโฆษก
แต่กูบอกไว้ก่อนเลยถ้าหากงานนี้ทำสำเร็จจะได้เป็นใหญ่เป็นโตด้วยกัน
จริงเหรอพระเจ้าค่ะพระองค์
จริงดิวะ
งั้นพระองค์บอกเก้าของฉันมาเลยพระเจ้าค่ะ
งานก็คืออยู่ว่า ให้พวกมึงทั้งหมด ปลอมตัวเป็นขุนโจรกฤษณะเข้าตีเมืองกษัตริย์ศรีรัตนา ถ้าหากแม้ว่าใคร ตัดหัวกษัตริย์ศรีรัตนามาให้กูได้แล้วก็ กูราชมานพ จะมีรางวัลให้มันอย่างงาม
รับได้เก้า
จะได้กล่าวพระเจ้า
ไปเลยพี่
ไปเพื่อนเราอยู่ช้าอยู่เลยงานใหญ่ตอนนี้เรารวยแน่
ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่